สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะและวันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมค่ะลงมาที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะ และตอนนี้ที่ฉันยืนอยู่ที่หมู่แปดตำบลขุนซ่องนั่นเองที่นี่เห็นเขาบอกว่ามีของอร่อยอร่อยน่าทานเยอะแยะไปหมดเลยชาวบ้านชาวชุมชนที่นี่ทำอาหารอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยพูดแล้วเปรี้ยวปากน้ำลายไหลเลยนะคะเดี๋ยวต้องไปดูแล้วล่ะค่ะว่าอาหารวันนี้หรือว่าสิ่งที่น่าทานวันนี้นะคะมันมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยนะคะกับพี่ๆเขาเลยแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหนเหมือนกัน อ้ายข้างในข้างในข้างในเอง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้โหหนูนี่ยังก็มาหาเสียงเลยเนาะ เอาละค่ะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วนะคะตรงที่พี่ๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
ทำกล้วยเบรกแตก
ทำกล้วยเบรกแตกเบรกแตกเบรกเอียดเบรกอย่างนี้เลย
เบรก ใช่เบรกเบรกไม่อยู่อ่ะเบรกไหลไปเลย
ทำไมอ่ะ ถลายไปเลยทำไมมันถึงเป็นกล้วยเบรกแตกคะพี่
ใช่ค่ะ อันนี้มันเป็นเอ่อกล้วยสุกทอดนะคะ คือจริงๆเนี่ยเนี่ยอันนี้สมาชิกในกลุ่ม
ค่ะ เดี๋ยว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 พี่ กล้วยสุกทอด
กล้วยสุกทอด
กล้วยสุกทอดได้เหรอ
กล้วยสุกทอดได้ค่ะ
โอ้
กล้วยสุกทอดได้อร่อยด้วย
โอ้ อร่อยด้วยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะลงไปถึงตรงนี้นะคะให้ให้ผู้เข้ารายการกับเราแนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็สวัสดีนะคะชื่อยุอินทิรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นประธานกลุ่มของผู้แปรรูปกล้วยนะคะของหมู่แปดบ้านหินดาดค่ะอันนี้ก็เป็นสมาชิกนะคะก็เป็นสมาชิกของพวกเรา
อ๋อ ค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรกันบ้างคุณพี่สวยๆชื่ออะไรคะ
อันนี้ อันนี้ชื่อป้าคูณ
ป้าคูณ
ใช่ค่ะอันนี้ชื่อป้าบุตรพี่ใหม่ค่ะ
พี่ไหม
ค่ะพี่ไพค่ะ
พี่ไพ
อันนี้เป็นคุณแม่
เป็นคุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะ
ใช่ค่ะอันนั้นก็ก็พี่บน
พี่บนดีค่ะโอ้โห
ใช่ค่ะ
วันนี้เรียกว่าเรียกกลุ่มชุมชนนี้ต้องเข้มแข็งมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
คือเราเรามารวมกลุ่มกันแบบนี้ทุกครั้งที่เวลาเรามามาทำผลิตภัณฑ์ของเรา
ใช่
อันนี้เราทำแล้วเราขายแล้วเอาเงินเข้ากลุ่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเดิมเลยเนี่ยเราจะเอากล้วยดิบมาทอดเหมือนกับเป็นกล้วยฉาบอะไรพวกนี้นะคะทีนี้เราทอดกันไปทอดกันมามันมันสุกอ่ะมันทอดไม่ทันทีนี้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไงดีอ่ะเราเราไม่ใช่แม่ค้าขายกล้วยทอดใช่ไหมเราก็ทำไม่ได้เลยลองพี่สะใภ้ค่ะพี่สะใภ้พี่บนเป็นคนโคราชเป็นคนอำเภอจักราชเขากลับไปบ้านเขาเขาเลยบอกว่าเอ้ยยุที่นู่นน่ะเขาทอดกล้วยสุก
ค่ะ ค่ะ อ่า เออ อืม ค่ะ อ่า อ๋อ
เออพี่ปองก็เลยไปศึกษามาแล้วก็เลยเอากลับมาลองเอามาทำแรกๆเลยเราก็ทอดกล้วยสุกเป็นกล้วยนิ่ม
เออ
<laughs> แต่ด้วยแบบว่าฝึกฝนกันไปในกลุ่มมีทริคอะไรก็เอามาช่วยกันทำก็เลยได้แบบเป็นกล้วยสุกทอดกรอบ
ค่ะ แล้วเราใช้กล้วยอะไรคะ
เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะกล้วยน้ำว้านี้เลยใช่
แล้วแล้วกล้วยอื่นไม่ได้เหรอคะกล้วยหักมุกกล้วยไข่กล้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ เหมือนกับคุณลักษณะของเขามันจะไม่สามารถที่จะทำให้ได้รสชาติที่ที่ที่จะเป็นกล้วยเบรกแตกได้ ค่ะ
ขั้นตอนทำยากไหมคะ
จะว่ายาก
จะว่ายากมันก็ยาก
ก็ เอ่อจะว่าง่ายก็ง่ายมันอยู่ที่แบบ
ยากก็ยากแล้วว่าง่ายมันก็ง่าย
<laughs>
มันอยู่ที่อะไรคะ
มัน
ที่ใจเย็น
<laughs> เออ
ต้องใจเย็
ๆอย่าใจร้อน
ใช
นๆ
ถ้ารีบแล้วมันจะออก่ไม่สวย
ใจเย็นๆอยากได้ของสวยๆอะฮะ
ใช่
เอาอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหนูหนูช่วยด้วยเนาะหนูช่วยทำด้วยอีกคนนึง ขั้นตอนทำเราต้องเริ่มจากกล้วยตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวแล้วเราเริ่มจากตรงไหนอะสมมติเราได้กล้วยมาแล้วค่ะ
ปอกสิคะ
ปอกสิคะ
ค่ะ
ปอกกล้วยเรื่องกล้วยกล้วย นี่พอเราปอกกล้วย
โอ้โหมีดคมขนาดเลย
จ้า
บาดมือนะคะ
ระวังนะคะ อ่ะพอเราได้กล้วยมาพอเราปอกกล้วยเรื่องกล้วยกล้วย
มันไม่กล้วยหรอกนะ
กล้วยไหมคะ
มันไม่กล้วยสมชื่อนะ
มันต้องปอกให้สวยด้วยเหรอคะ
ค่ะมันไม่มันไม่เกี่ยวกันหรอกค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
มันเกี่ยวกับคนสไลด์นู่น อันไหนไม่สวยก็คัดออกคัดออกอย่างนี้
อ๋อ อ๋อไม่สวยแล้วก็คัดออกอ๋อดูแล้วเนี่ยมันจะสวยเหมือนหน้าตาคนสไลด์เลยค่ะ
อ่า สวยสวยสวย
นั่นเลยโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่นิ้วไม่เอานะคะ แล้วเราส่งที่ไหนบ้างอะคะ
อันนี้ก็คือ เราจะมีการส่งที่สถานที่ท่องเที่ยวอย่างน้ำตกพิ้วนะคะกล้วยเราก็ไปอยู่ค่ะเรา
อ๋อ น้ำตกพิ้วกล้วยเราก็ไปอยู่ที่นั่นแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีในในตัวเมืองจันทร์ก็จะมีมีร้านที่เราเอาไปไปดีลกับเขาไว้อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ร้านค้าในในชุมชนในอำเภอแก่งหางแมวเป็นร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วเราเคยเคยแบบเอยอยากจะเข้าไปหาความช่วยเหลือจากหน่วยงานอะไรตรงไหนบ้างไหมคะ
คือจริงๆก็อยากนะคะเหมือนกับว่าอยากให้หน่วยงานไหนก็ได้ที่แบบมีองค์ความรู้ในส่วนนี้มาส่งเสริมก็คืออยากให้ส่งเสริมในเรื่องของการตลาดการขายออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของแพคเกจจิ้งด้วยเพราะว่าคือจริงๆในในในเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านเราก็ขายในชุมชนแต่จริงๆเราอยากให้กล้วยตัวเนี้ยอัปเกรดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อืมเคยได้ยินข่าวของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีบ้างไหมที่เขามาลงพื้นที่พื้นที่กันช่วยเหลือในในด้านนี้
ก็ก็เคยได้ยินนะคะแต่ว่าที่กลุ่มยังยังไม่เข้าถึง
อืมแล้วเรา ยังไม่รู้ว่าจะติดต่อไปตรงไหนเราเข้าไม่ถึงใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือแน่นอนเนาะเราอาจจะแบบบอกผ่านไปถึง
ใช่ค่ะยังใช่ค่ะ ใช่
อาจารย์เนาะคณาจารย์ในมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีได้เนาะว่าเออเราอยากจะให้เขามาช่วยเราในด้านนี้
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเสียงก็จะไปถึงแน่นอนนะคะแล้วเดี๋ยวทางอาจารย์ก็จะต้องลงมาช่วยกันแล้วก็ดูแลแล้วก็ผลักดันเนาะชุมชนเนาะแล้วตอนนี้ใกล้ใกล้เสร็จแล้ว
ค่ะ ใช่
ใกล้เสร็จแล้วเหลือไม่
ใกล้ได้ทอดอ่าเดี๋ยวเราเหลือไว้สไลด์ลงกระทะพอเสร็จขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปลงกระทะ อือหือท้องอย่าร้องนะเดี๋ยวคุณผู้ชมได้ยิน โอ้ตายน่าทานมาก
อันนี้เราต้องทอดไปสักพักหนึ่งเลยค่ะ คนที่ทอดเขาจะรู้เองว่าจุดไหนที่เหมาะแล้วว่าเอากล้วยขึ้นมาแล้วมันจะ
อ๋อแต่เราไม่มีต้องจับเวลาอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ต้อง
ไม่ค่ะ คืออันนี้เหมือนกับว่าใช้เทคนิคเลยค่ะ ใช้เทคนิคส่วนตัวเลย
โอ้โห อ่าแล้วเราก็จะลงมาอยู่ในถาดนี้แล้วค่ะ
ค่ะ ใช้กระดาษซับมันด้วย
ค่ะ
สองน้ำมัน
แล้วเราต้องใช้กระดาษซับมันด้วย แล้วพบกันใหม่นะคะต้องขอขอบพระคุณพี่ๆจาก
บ้านหินดาด
เห็ดแม่เอ๋ยอย่ามัวนิ่งเฉยมามาชิมเห็ดเห็ดโคนเห็ดคันเห็ดมันเห็ดเป็ดฉันมีขายเสร็จอะเห็ดแม่เอ๋ย น่าทานอ่ะ